พี่มอส
น้องเมก
ลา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  สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่ลูกสวัสดีครับ เอาเอา เอา เอา นี่เลย
ไอ้
ต้องให้น้องปลุกเยอะนะครับโอเค
เออ
น้อยนี่
ครับวันนี้ เรามีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับมาให้พี่เมอร์กเล่นนะครับ
ใช
เป็นกิจก่รรมสนุกๆนะ
มาแข่งกัน
ใช่
อ่า ลองดูนะครับว่าพี่เมอร์กเนี่ยจะมีความเขาเรียกว่า
น้อง แม่นยำแค่ไหน
แม่นยำแค่ไหนเองนั่นเองนะครับ
ครับ
ก็คือง่ายๆนะครับก็เดี๋ยวเล่นกันว่าอ่าเรามันมีนับจำนวนกับนับคะแนนนั่นเองนะครับนะคิดง่ายๆอย่างเงี้ยนะ
อืมงั้นเราจะเล่นนับจำนวนแล้วกันเนาะ
อ่า ได้ได้ครับได้ครับใครมาเล่นนับจำนวนกันได้ง่ายด้วยครับไม่ยากไม่ยาก
โอเค ครับ ใช
มันอยู่
่
อืม
ในหน้าเป็ด
อะไรลูก
ครับ
อ๋อการ์ด
ว่าใครสามารถนำลูกเหลืองๆเข้าไปในปากเป็ดได้มากที่สุดคนนั้นชนะ
อืมโอเค
ผู้ช่วยลุกครับผู้ช่วย
นี่ ไม่ใช่
ผู้ช่วยไม่ลุกเนื่องจากผู้ช่วยอยากเล่นนะครับ
ได้ ตืด
เจ็บเลย
ตืด ตืด ตืดตืดตืดโอเค
เพ่เพ่ อู้ เพ่เพ่ดาดาออกมาเลย
โอ้โหมาแล้ว
มาบ้าเดี๋ยวนะ
นี่พี่เมิร์กนี่อันของแม่นุ่นกับพี่เมิร์กคนละอัน
เดี๋ยวนะ
เออ
มาพี่เมิร์กเดี๋ยวเราจะตั้งเป็ด
อู้นี่เลย
โอ้ยมึงดึงได้ด้วย ได้อยู่
มาพี่เมิร์กเดี๋ยวเราจะตั้ง
อ่าโอเค
เฮ้ยเดี๋ยวไปต้น
โอเคครับอ่าเรามาดูในส่วนของ อ่าเรามาดูในส่วนของตัวอุปกรณ์ก่อนนะครับ
มีเป็ดด้วย
นี่อุปกรณ์นะครับก็
ครับ
ถือว่าใช้ได้นะ อ่าแล้ว
ไม่กองแกงใช่ไหม
ลูกบอลมาลูกบอลมา เอาลูกบอลมา อ่า
เอาแค่ลูกบอลพี่เมิร์ก
นี่นะครับ
นี่นี่เนี่ยป๊าป๊า
โอ้ใช้ได้ใช้ได้
นะ
อ่า
อืม
อ่ะพี่มักใส่หน่อย
หนูใส่นี้ นี่
พี่เมิร์ก
นี่
นี่นะครับโอ้โหใช้ได้ดู ดูนะครับ
พี่เมิร์กเอาเป็ดไปตั้งเป็ดไปตั้งไกลๆ
อ่ะดูนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูป๊าป๊านะครับดูมานะ โอ้โหใช้ได้
ไม่ไม่
มันต้องมีเทคนิคนิดนึงนะเพื่อนๆดู ป๊าป๊าเข้าไหม โอ้โห
โอ้โหโดนขอบปากมันจะยากเนาะ
ต้องกลับมานะครับ
ไม่เป็นไรเอาใหม่
อ่า
จะมีลูกบอลให้คนละหกลูกมาดูหกลูกป๊าป๊า
กี่ลูกนะ หกลูก
พี่เมิร์กหกแม่นุ่นหกมาดูกันว่าหกลูกเนี่ยจะเข้าไปในปากเป็ดคนละกี่ลูกใครได้มากสุดคนนั้นชนะ
อ่า อ่า พี่เมิร์กพี่เมิร์กพร้อมไหมลูก
พร้อม
พี่เมิร์กเนี่ยต้องบอกงี้นะครับว่าถ้าเกิดนับแต้มเนี่ยต้องให้คูณสองแล้วครับเพราะว่าพี่เมิร์กเนี่ย
เดี๋ยวพี่เมิร์ก
โอ้โห เดี๋ยวพี่เมิร์ก
ถ้าอย่างนั้นไม่เข้านี่ก็ไม่ไหวเลย
พี่เมิร์กไปโอ้โหพี่เมิร์กไปใกล้ขนาดนั้นแล้วนะพี่เมิร์กไม่เข้านะป๊าป๊าไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว
ไม่ได้พี่เมิร์กเราต้อง
เออ
เราต้องอันนั้นกันลูกมันต้องมีระยะลูก
เออ ไกลหน่อยนี่ลูก
อ๋อไม่ไม่ไม่
อ่านั้นแม่นุ่นให้พี่เมิร์กอยู่ตรงนี้ห้ามยื่นมือเข้ามา แม่นุ่นอยู่ตรงนี้
เออ
อ่า
โอเคครับตอนนี้ก็พร้อมมาเลยนะครับสองคนมาดูนะครับว่าใครจะทำคะแนนได้เยอะที่สุดนะ
ครับผมป้าขยับเป็ด
ถึงว่าพร้อมไหมลูก
พอแล้วครับ
ให้หน่อย
พร้อมไหมสู้ไหมนี่
ตัวครับ
แม่บอกว่าไง
โอ้โห
แม่บอกว่า อืมกะเนี่ยนี่นี่อ่าครับแม่นุ่นก็พร้อมแล้วเหมือนกันนะครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับสำหรับทั้ง่คู่นี้
ใช
ครับคู่นี้ครับ
แต่มีปัญหาอยู่คนเดียวคนนี้แหละครับ
อ่า น้องเมฆครับ น้องเมฆ
ไม่ไม่พร้อมไหมครับ
น้องเมฆพร้อมไหมครับ
พร้อมกินลูกบอลนะครับ
วุ่นวายกับลูกบอลอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มจากพี่เมิร์กก่อนนะครับนะโอเคไหมให้พี่เมิร์กเสียสละก่อนนี่ดูโอ้โหโอ้โหโอ้โห
อ่าน้องแม็กขยับ ครับ อ่ะ
โอ้โห สุดยอดจริงๆเลยอ่ะ
เดี๋ยวดิ
พร้อมยังอ่ะ
มา
มาพี่เมิร์กครับมานั่งเลย
แม่นุ่นต่อให้ให้พี่เมิร์กนั่งข้างบนแต่ป๊าป๊าบอกพี่เมิร์กว่าห้ามยื่นมือ
ไม่ห้ามเกินเส้นนี้นะ
เออห้ามยื่นมือเข้าไป
เออห้ามยื่นมือเข้าไปนะ พร้อมไหมครับ เออเนี่ยได้อยู่ได้อยู่อ่ะเลงดีๆนะครับอ่ะเรามาดูนะครับ พร้อมยัง
พอแล้ว
เอาแล้วครับดูครับดู เอา โอ้โห ไม่เข้านะครับแม่ไม่มี
เอาเอา
ไม่มีแม้แต่เฉียวเลยนะครับ
มีไม่มีเล่นไปแล้ว
อ่าบอลมีบอลคนละหกลูกนะอ่าดูนะครับอ้าว
อ้าวแม่นุ่นยังไม่ได้ทำอะไรเลยพี่เมิร์ก
อ้าว โอ้
อ่าลิ้นเป็ดโดนแน่
เอาครับ อ้าวโอ้โหแม่นุ่น
แม่นุ่นใส่ลูกบอลผิดหรือเปล่า
ทำฮาเลยอ่ะโอ้โหแม่นุ่น
ตามพี่เมย์
โอ้
เออตามพี่เมิร์กมาแม่นุ่นทำให้ปล่อย
เอาไปเมื่อครับเมื่อพร้อมยัง
พอแล้ว
เอาครับ
โดนแน่
โอ้โหต่อไปแม่นุ่นครับ
ไม่รู้ครับ
แม่นุ่นยังไง โอ้โห
ทำไมรู้สึกไม่แรงเลยหรือว่าเราอยู่ไกลอ่ะ
แม่นุ่นแม่นุ่นก็ไม่เฉียวเลยนะเนี่ย
เราอยู่ไกลหรือเปล่า
โอ้ตอนนี้ผ่านกันไปคนละกี่ลูกแล้วนะ
สองลูกคร
โอ้ผ่านกันัไปคนละสองลูกเลยอ่ะต่อไปพี่เมิร์กครับลูกสาม
บ ป๊าป๊า
บอลพร้อมยัง เอาแล้วครับ
เฮ้ยเขาล้ำเส้นโอ้แต่เขาก็ไม่เข้า
โอ้โหดู เรียบร้อยครับพี่เมิร์กนี่ชอบไปแนัวสูงนะ
คร บ ใช่คร
เอั
บคุณเมฆครับคุณเมฆเอาลูกบอลแม่ไปทำไมครับ
อ โอ้โหตอนนี้แม่นุ่นก็กำลังวุ่นวายอยู่กับน้องเมฆนะครับ
วุ่นวาย
ดูไหวมาก
พร้อมยังแม่นุ่น
พร้อมครับ
พอแล้ว
เอาละไปครับ โอ้โหแม่นุ่น
โอ
แม่นุ่นนี่หนักไปทางซ้ายนะครับพี่เมิร์กนี่ถนัดหนักไปทางด้านบนนะครับ
้ พี่เมิร์กเอามาลูกเอาลูกบอลแม่นุ่นมา
โอ้โห มา
เฮ้ยวันนี้แต่พี่เมิร์กเข้ามาชุดนี้สีเดียวกับเป็ดเลยนะครับ
เออ
ใช่ใช่
ไป
นี่คือพี่เมย์จะหมดแล้วเจ๋งถึงนู่น
อืมไปลูกบอล
อ่าลูกบอลพร้อม เอาละครับ
คนพร้อมอ่าอ่าล้ำเส้นครับเออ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 
ผลพร้อมมาเอออย่าเกินอย่าเกินครับอย่าล้ำเส้นเนี่ย เอาล้างลง โอ้โหดู เรียบร้อย อีกแล้วครับพี่เมิร์ก
โอ้ย
ติดบนตลอดเลยนะครับ เอาไหมนุ่น
โอ้
โอ้โห
ยโดนหัว
แม่นุ่นนะครับ โอ้โหส่งบอลไปปะทะหัวนั่นเองนะครับ
ไม่ไม่
หัวเป็ดเอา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 นี่แน่ไม่เข้าดีนักไม่เข้าดีนักโมโหแทนแม่นะครับโมโหแทนแม่ นี่โมโหแทนแม่นะครับ
มาเร็วมาเร็วพี่เมิร์กมานี่
โอ
ไม่เข้าแล้ว
้ ฮะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ครับพี่เมิร์กไม่ได้ไม่ได้ โอ้เมื่อกี้ครับน้องเมร์กนี่โมโหแทนแม่กลายร่างเป็นกลายร่างเป็นคิงคองนะครับเข้าไปปะทะกับเป็ดเลย
ไป
เดี๋ยวไม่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 
โอ้มาแล้ว
แล้วเหลือคนเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอเคครับต่อไปพี่เมิร์กครับ
โอ้โห
โอ้โห
ดีนะ
ยังไม่ทันได้สัญญาเลยนะครับพี่เมิร์กก็แม่
ใจร้อนครับใจร้อน
ใจร้อนเลยนะครับ
ใจร้อนพี่แม่พี่แม่ไปเข้าเป็ด
ใจร้อนจริง
อืม
อ่าครับแม่นุ่น โอ้โห
ขอปาก
แม่นุ่นอีกแล้วครับโอ้โหเอาละครับพี่เมิร์กพร้อมไหม
อ่า
พร้อม
ก้มต่ำหน่อยก้มต่ำหน่อยพี่เมิร์กต่ำหน่อยต่ำหน่อย เอ้ยเอ้ยได้โดนเป็ดดิต่ำหน่อยพอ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  โอ้โห โอ้โหสัมภาษณ์หน่อยครับรู้สึกไง โอ้โหได้อยู่นะครับเนี่ยโอ้โหทีมชาติต้องรีบติดติดแล้วนะ
แต่หมดแล้วนะ
เราจะไม่เป็น
ไม่เข้าสักลูกเลยนะ
ลูก ลูกบอลหมดแล้วนะ
เออมันไม่เข้าสักลูกเลยเอาละครับตาม
มา มา
ไอ้จะเป็นน้อย
ไปนู่นนะครับ
อ่ะน้องเมฆอย่าเข้าไปครับเดี๋ยวจะ
ไปนู่น
นอนแน่
เข้าน้องเมฆ
เอาไปนู่น โอ้โห แม่นุ่นรอบแรกนี้ไม่มีใครส่งบอลเข้าปากเป็ดได้
มา ใช่
ใช่พี่ไม่ยิงเลย
เลยนะครับ โอ้โห
อ่าเอาหนูลองมารอบสองนะครับรอบนี้
ท่านมาแล้ว
รอบตัดสินกันแล
มารอบส้องนะครับมาดูครับ
วโอ้โหขอท่าเมื่อกี้ขอท่าเมื่อกี้เอาใหม่ขอท่าเมื่อกี้โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาอีกทีนึง โอ้โหเป็นอะไรครับนะ เอาแล้วครับใจเย็นนะพี่เมิร์กนะ
ครับ
เอาพี่เมิร์ก
ครับ
โอเคไปได้ โอ้โห เอาครับแต่ก็ถือว่าใกล้เคียงนะใกล้เคียงใช่ไหมพี่เมิร์ก โอ้สุดยอดเลย ครับอ่าต่อไปตามแม่นุ่นครับ นี่ครับแม่นุ่นก็เล็งแล้ว พร้อมยัง
พร้อมครับ
ไปแล้ว
พร้อมแล้วจัดการเลย โอ้โหโดนหัวอีกแล้วแม่นุ่น แม่นุ่นแม่นหัวเอาพี่เมิร์ก
อืม
พี่เมิร์กครับพี่เมิร์กตั้งสติกันดิช้าๆตั้งสติค่อยๆเล็งโอ้ดูท่าครับ เดือดร้ายจริงๆเลย แจ็คคาบอย อ่าแม่นุ่นครับ อ่าแม่นุ่น อ่าส่งบอลเลย โอ้
สี่
จริงจังมากเลยโอ้โหโอ้โหมี
โอ้โห
อะไรอะคืออะไรลูก
เจ็ดเจ็ด
สับขาเหรอ สับขาเหรออ่ะเอาพี่เมิร์กเอา เอาละครับเล็งใจเย็นโอ้โห กำลังจะบอกให้พี่เมิร์กใจเย็นนะครับพี่เมิร์ก ไปอย่างเดียวเลยนะครับโอ้พี่เมิร์กจะไปอย่างเดียวเลย นะครับ ป๊อกแป๊ก โอ้โหแม่นุ่น
อะไรอ่ะเราว่าเราตรงจุดแล้วนะ
โอ
และ
้ อ่านะครับเดี๋ยวป๊าป๊าจะโชว์นะครับอ่าวิธีการส่งบอลเข้าปากเป็ดที่ถูกต้องนะครับ อ่าเพื่อนๆดูนะเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆดู หนึ่งสองสาม นี่นะครับมันเข้าแล้วมันจะเด้งออกมานะครับเพื่อนๆ
ลิ้นกระเด้ง
อ่า ดูนะครับเพื่อนๆดู เดี๋ยวป๊าป๊าจะส่งบอลให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าเข้าปากเป็ดเนี่ยเซียนเนี่ยเขาทำมันยังไงนะครับหนึ่งสองสาม
Okay.
นี่นะครับอ่าอันนี้ไม่เข้านะครับ <laughs> สำหรับเกมส่งบอลเข้าปากเป็ดนะครับเกมนี้นะครับก็แม่นุ่นกับพี่เมิร์กนะครับก็ไม่สามารถ
นำเข้าได้สักคน
เออไม่ได้เลยสักคนนะครับ
นี่ พี่แม่ก็มีเด็ก
ไม่มีใครแม่นเลยนะครับเนี่ยโอ้ต้องพูดอย่างนี้นะครับโอ้โหแต่ละคน
เฮ้ย ยา
นะครับอ่ะก็ไม่เป็นไรนะ
ครับ
โอเคก็ถือว่าเสมอกันไปนะครับสำหรับแม่ลูกคู่นี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด subscribe ช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับวันนี้คลิปจบแล้วครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มีกระงวนไม่เลิกเลยไปแล้วครับ